ไอโฟนนี่ขึ้นก่อนไอจะนั่งหน้าหรือนั่งหลัง
ได้หมดอย่างนี้หน้าหลัง
ให้เขานั่งหน้านะ
เขาแต่เขาลง เขาไม่ลงไอ้
เอ็งจับให้เขาดิ
ไอ้ฟอร์ดถอยมาก่อน
<laughs>
ถอยไปก่อนไอ้ฟอร์ดถอยก่อนนี่ถอยก่อนอย่าพึ่ง
สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาพายเรือคายักกลางแดดกันนะครับทุกคน ให้เขาขึ้นก่อน ไอ้ถือร่มให้เขาดิ
เอ้ยอย่าพึ่งเองถอยไปก่อน
ให้ เขาลงก่อนอะเอ็งมายืนตรงนี้ อ่ะ ไอ้ถือไว้อ่ะ
คืออะไร
ถือร่ม ไอ้ถือร่มก่อนให้เขาลงไปก่อนอ่ะ
เขาเสียวเลยก่อน
แล้วหนึ่งนะ
เฮ้
เออ
ย
เอาหนึ่งนะ
ลงเลยนั่ง นั่งดี
เอาขาไว้อย่างนี้เหรอวะ เฮ้ยได้แล้วอ่ะไม่เอาลงมาให้เขา เอ็งจะปล่อยเชือกเลยเหรอ
เออ ไม่ร้อนไม่ต้องเอาไปดูอ่ะ
เอาไป
มันไม่ร้อนนี่เองดู
เออมางั้นไม่ต้องเอาไปก็ได้ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เรือ
ไม่เอาไปนะ
เออเอาไม้พายมาสองอันก็ได้ ถ้าโทรศัพท์ตกน้ำก็ เตรียมเลย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สังขะนะครับสะพานมอญ
สังขละบุรีว่ะเอ็งใส่รองเท้าไปทำไม
เฮ้ย เอ็งเดี๋ยวเขาก็ไปคนเดียวไม่มีไม้พายจะกลับยังไงเล่า
ต่อมาเชือกอยู่เอ้า
เร็วๆ
เฮ้ยขอระวังเรือนะ
มาครับทุกคน จะไปแล้ว รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้วเอาโทรศัพท์เองเปิดเพลงได้ไหม แต่ฉันก็ไม่แคร์เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับ
มาให้ขอเราไปตามเรือหางยาว
โอ้โห เอ็งขึ้นมาดิ เอ็งขึ้นมาดิ
เองก็ปล่อยเชือกแล้วนะ
ถ้าเขาไปก็คือจบเลยนะ
ฮะ
เขาไปคนเดียวก็คือไม่มีคนพายให้เลยนะ บ้านหนูอยู่สังขะละ สังขะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนจับไว้เออ
อู้ พี่พลแดงอีกแล้ว อะไรนะครับ รีบขึ้นมาดีลีลาว่ะ
นุ้ย
ลีลาว่ะ ฉับลองโม ไปครับทุกคนกำลังจะออกเดินทางแล้วไป
เราไป
เอ็งขึ้นมาดีๆดิเอาอันนี้มาวางไว้เออ ตลกว่ะ เอาพายไปเลย ไปครับ
ไปขอทางกันนี้
เอ็งอย่าให้มันเปื้อนเสื้อเขา เออได้
เอ้ยขวาเรือมามีก่อน
เดี๋ยวเราต้องโยนโทรศัพท์เข้านะถ้าเรือมันเข้าน้ำอ่ะ
ไม่เรือ
อุ้ย เอ็งดันออกไปฝั่งนี้ดิ
เดี๋ยวเพิ่งเรือมาไงเอาโทรศัพท์ไปไหมตกลง
เรือมัน นี่เขาไลฟ์สดอยู่เนี่ย
ให้ เขาเอาไปไหม
เอาไปดิ ถ้าเปียกน้ำก็จะได้เปียกทั้งสองเครื่อง
เอามา เออเปียกก็เสียเลยมาเลย
โหวิวดีมากครับทุกคน เขาว่าพายข้างเดียวดีกว่านะ อุ้ยแต่มันไม่เห็นวิวข้างนอกเนาะ
เริ่มเลยอูน้ำไม่สะอาดไปก่อน
โอ้โห แต่น้ำมันอันนี้ โอ้โห ดีเลยครับ มีคนพายให้นั่งด้วย
เองระวังน้ำเข้าน้ำมันไหลนะ
<laughs> เอ็งไปฝั่งนี้ดิเอ็งไปฝั่งนี้ดิ อุ้ยเขาพายเร็วจังวะ
ก็มันเรืออันเดียวไง
อ๋อ
มาอยู่
โอ้โหโคตรดีเลย เอ็งพายลองพายไปฝั่งนั้นได้ไหมมันจะได้เห็นสะพานด้วย <laughs> วู้ <laughs> อากาศดีด้วยนะ ไม่ร้อนด้วย เอ๊ะ ไปฝั่งนี้ดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีครับ
ไม่ต้องห่วงจะเรือเขาเรือมาก่อน
นี่ โหเหมือนฝนจะตกเลย ระวังโทรศัพท์ตกน้ำนะคะ เหมือนจะตกเลยครับดูไปแล้วเหมือน
ระวัง เน็ต9 บาทร้อยฟอร์ด
จะ <laughs> iPhone กันน้ำแต่ว่ากล้องแตกแล้ว โอ้โหอากาศดีมาก
ไปฝั่งไหน
เดี๋ยวช่วยพายเดี๋ยวจะปิดไลฟ์ไปแล้วนะครับจะไปพายเล่นก่อน
มาเขาไล่เองเครื่องเขาไล่
อะไร ไหนอ่ะถือดิ
เขาจะเอาเครื่องเขาไล่อะไร
เดี๋ยวเขาพายเองนะ
พายไปดิ นี่ฟอร์ดเขาโดนด่าแล้ว
ทำไม
คนข้างหลังพายดีๆเด้อ ไงล่ะ ไม่พายดีหรอก
เอออากาศดีจังวะ เอ้ยเขาขอไปที่พักก่อนได้ไหมขอไปถอดรองเท้าก่อน ไม่น่าใส่รองเท้า
เออโคตรคือว่าถ่ายแล้วหนังฟอร์ดอู้แท้
รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้ว
เออ
ไม่เคยพายเรือเลย
เอ็มพายอะไรแบบนั้น
ทำไมไม่หันมา
โอ้เอ้ยพายมันไอ้ฟอร์ด พายที่ดีติดโทรศัพท์มาไป
เดี๋ยวทำไมน้ำมันไหลไปฝั่งนั้นวะ
มาจะพายเอง
อ่ะ นี่จะถือให้ โอ้โห เดี๋ยวไปแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวขอเอารองเท้าอะไรไปเก็บก่อนจะกระโดดน้ำแล้วครับ